ไปจัดรายการไปเปิดประเด็น
มาเขินเลย อะไรนะฮะ
ประเด็นว่าอะไรครับอาจารย์
ว่าคนอายุ70 ปีนะล่อเป้าคนเดียวเตะสมมุตินะฟังดีๆ
กี่คนลุมครับ
สมมุติว่าให้ คมตักเตะ
อ่า
ผลัดกัน
อ่า
แล้วเตะจนกว่าใครจะเป็นลมก่อนคนนั้นชนะ
อ่า
เอาดิไปเปิดประเด็นเนี่ย
อ่ะ
อายุ70เท่ากันนะ
ต้องเป็นคนมาตักคนเดียวหรือคนอื่นลุมด้วยครับ
ไม่นักมวยคนเดียวไงเดี๋ยว
จะมีใครอ่ะ
ถ้าคนละคนเดี๋ยว บอกรถถังเตะหนักกว่าเลย
อ่า
เอาคนเดียวเตะ
คมประตักเป็นตัวยืนแล้ว70ใครก็ได้ 3-4 คนมาเลย
แล้วจับเวลาไงจับเวลา
อ่า
แล้วใครเป็นลมก่อน
อ่า แต่ต้อง70 บวก
อาจจะนั้นอายุเท่ากันมาดิ
ให้เท่าอาจารย์
สัมภาษณ์เรื่องนี้ดีกว่า
เรื่องอะไร
อาจารย์คอแห้งแล้ว
อาจารย์ครับ อาจารย์
ไอ้หนุ่ยสัมภาษณ์ทุกเรื่อง
พูดเล่นนะ
อาจารย์ครับ อาจารย์เนี่ยจับเป้ามานานมากเลย เอางี้ดีกว่าค่ายเดชรัตน์นี่กี่ปีแล้วครับอาจารย์
โอ้โห
30กว่า
ลูกสาวตอนนี้อายุ30 กว่าแล้วแต่ลูกยังไม่เกิด
ต้องมี40ป่ะถึงไหมครับ
ต้องมี40 ปี
แล้วอาจารย์ก็จับเป้ามานานมากหลายปีละ
คือผมเริ่มมวยน่าจะประมาณมันจะเกือบ25 26 27อะไรแถวนั้นผมจำไม่ได้แหละ
คืออาจารย์
อายุ คือเรียนจบปริญญาตรี แล้วพอผมวางนวมมาไหนผมก็ล่อเป้าเลย
ครับผมเห็นเมื่อกี้ เหมือนแฟนอาจารย์ก็เหมือนอยากให้เลิกอันนี้จริงไหม
อ๋อแน่นอนนะลูกสาวผมกับแฟนผมเขาถามผมทุกวัน
อยากให้เลิกทำมวย ครับ
ว่าเมื่อไหร่จะเลิกค่ายพี่
แล้วอาจารย์คิดยังไงฮะ
ฮะ
อาจารย์ว่ายังไง
ผมก็เดินหนีไปดิ ผมจะไปตอบทำไม
คือเป็นแบบนี้มานานมากแล้วนะ
แต่สมัยก่อนผมตอบเลยว่าหรือคุณให้ผมไปเมากับ6 โมงเช้า
อ๋อ
นะ เพราะสมัยก่อนผมกลับ6 โมงเช้าพร้อมลูกพี่ประจำ
ครับ
กับรถชนเกาะมามั่งอะไรบ้าง
แล้วอาจารย์ไม่เจ็บไม่ปวดแขนไม่เป็น
นะ
อาจารย์พูดถึงแขน
อะไรบ้างครับ
แข
อาจารย์หน่อยเห็นบอกว่าจับเป้าจนแขนงอกระดูกงอเลย
นงอใช่เนี่ยยืดได้แค่นี้
นี่คือไม่ตรงเนี่ย
ยืดได้แค่นี้
มันเป็นอย่างนี้มานานไหม
ทั้งสองข้าง ก็นานแล้วอ่ะ
คือถ้าจับเป้ามันก็จะงอแบบนี้เลย
นอนไม่ได้แต่ว่าถ้าผมนวดนะอาจจะตรงแต่ว่าไม่ได้นวดไงเพราะพรุ่งนี้มันลอยอยู่นวดทำไม
อ๋อ คือจับเป้าแบบนี้มาหลายปีมากละ จับเองล่อเองหมดเลย
ก็มันไม่ต่ำกว่า 30 ปีอ่ะ
อาจารย์ไม่มีเทรน เนอร์มาช่วยเหรอครับอาจารย์ ก็มีบ้าง
นี่หัวหน้าค่าย
ใครอ่ะ
เอ้า
อาจารย์เป็นเทรนเนอร์อาจารย์ไม่ใช่หัวหน้าค่ายแต่นี่มีหัวหน้าค่ายมาช่วย
ผมเป็นเทรนเนอร์แหม นี่หัวหน้าค่ายเขาวันนี้เขาไม่มา
อาจารย์ครับผมอยากรู้ว่ามัน อาจารย์ค่ายเดชรัตน์เนี่ยจะมี นานตลอดแบบอีกกี่ปีฮะนานไหม หมายถึงอาจารย์จะ
หมายความว่าไงหมายความว่าค่ายเดชรัตน์นี่จะทำอีกกี่ปีอะไร
สืบทอดไหมมีผู้สืบทอดไหม
อ่าครับ
เงี้ยมันไม่แน่หรอกผมว่าจะหยุดพรุ่งนี้ก็ได้
บอกไม่ถูกนะ
หรืออาจจะอายุ80ค่อยเลิกก็ได้
บอกไม่ถูก ตอนนี้70
ตอนนี้ก็70
อาจารย์จับเป้ามาใครเตะหนักๆบ้างครับหรือว่าเตะแบบที่แบบว่ารู้สึกว่าไอ้คนที่มัน
มวยที่เตะหนักอะผมว่าไอ้เต็งหนึ่งเตะหนักนะ
เจ๊สายลุง
ไอ้เต็งหนึ่งเนี่ยเตะหนักเตะหนัก
มวยใหญ่มวยใหญ่
ต่อยหนัก หมัดหนักต้องไอ้บางแสน เตะไวเตะคมเตะเจ็บไอ้สามกอ
อืม
อัตชัยก็งั้นแล้วฝีมือซ้อมฝีมือไม่
แล้วชุดนี้ครับชุดที่อยู่ที่ค่ายตอนนี้ทั้งหมดที่ตอนนี้
ตอนนี้อ่ะ
ครับ
คืออะไรตอนนี้คืออะไร
ว่าใครเตะแบบว่า
หนัก
ไอ้
เตะหนักไอ้คนมาตักก็เตะหนักนะ
ใช่ใช่ คมประตัก
แต่ว่าที่น้ำหนักมันเป็นเกณฑ์ไง
อ่าฮะ
มันก็ เตะขาหนักก็ต้อง
แล้วฤทธิเดชนะครับ
ฤทธิเดชเพิ่งมายังแต่งอยู่ยังไม่ดี
ยังขาดตรงไหนบ้างครับอาจารย์
อันนี้ ตอนนี้ถ้าคิดเป็นเปอร์เซ็นต์ก็ ผมให้ 49% ยังไม่
ยังไม่ 50
อ่าฮะ
50
เลย